หกแปดโคโลเลยบ่ปู แต่ว่าอันนี้ประเดิมเพิ่งประเดิมเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้มันลงเก้าสองบ่ค่ะปู
เอาครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะ อ่ามาเบิ่งอ่าบรรยากาศแนวทางเด้อครับเด้อ
ไม่ลงศูนย์สามเลยเนาะ
อ่าสำหรับอ่า
น้องที่
งวดนี้ครับผมเนาะ คือมาสู่งวดพี่น้องเนาะ
สาม หนึ่งสองครั้งบวกแปดบวกศูนย์บวกเก้า
ไปเบิ่ง นำกันว่าปู่เพิ่นสิ
แปดคงที่
จัดตัวใดอืม
ได้ เป็นกัน สามหก หนึ่งสามเชีย
ค่ะ
บวกหนึ่งหนึ่งสาม
ค่ะปู
สูตรนะสูตรไหม
อ่า
เจ้าเจ้าสูตรนี้คันมันจะถือไปนา
แก้วก็เก่าเนาะปูเนาะ
คันจะถือไปนาศูนย์สามตัวเดียวโกงหมกเลย
เออ ฮะ
ผู้ซื้อไรเด้ <laughs> ลองเบิ่งมันมันเข้าดีอะไรก็เลยซื้อ
แสดงว่าเป็นที่ที่สามหรือที่สี่บ่ปู
ศูนย์สาม
ออกออกเท่าแรกศูนย์หกบ่ค่ะ
นี่แหละ
ศูนย์หกศูนย์สองเหรองั้นบ่
ศูนย์หกศูนย์สองเก้าสองค่ะแม่นค่ะ
งวดนั้นมันออกศูนย์หกเลยเนาะ อืม
ตัวอัน ตัวนี้ก็อันใหม่ก็สูตรใหม่ด้วย
อันใหม่ สูตรใหม่
เออนี่นี่นี่
อืม
สี่ตัวนี่หลักสิบหลักหน่วยเก้ากับศูนย์ สามกับสี่นี่ก็ได้ เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่มีสี่คู่ <laughs> ถูกไหม
ลงศูนย์สามอีกเนาะปู
ลงศูนย์สามเข้ากัน โอ้เข้ากันหลายเด้ศูนย์สาม
อืม
มันเด้อผู้สี่
จักสูตรครับปูได้ศูนย์สามนี่
โอ้ยหลายหลายหลาย
หลายโอ้ฟังมือคักๆเด้อพี่น้องเด้อ
หลายสูตรเด้ หลายหลายสูตรดีเด้ นี่นี่ นี่บนแปดหลักหน่วย เห็นบ่นี่
บน แปดหลักหน่วย
บางเจ็ด เจ็ดเจ็ดลงหลักหน่วย
อืม
แปดแปดลงหลักหน่วย
ค่ะ
เห็นบ่นี่หนึ่งสองหนึ่งงวดหนึ่งสองเห็นบ่ ลงหลักหน่วย <laughs> สองวงไว้ก้อนหมูเลยสองหลักหน่วย สูตรนี่ก็ได้นี่เก้า หก ผู้ซื้อแปดหกหลายลงหลักหน่วยหก มากัน
มันสิมากกว่านี้ละปูแปดหกหกแปด
มึงบันซุ่มซุ่มล่างเนี่ยบัน ซุ่มล่างผู้ตัวให้เบิ่ง
ล่าง
นี่มือยังหัน ติดแปดกับสามเก้ากับศูนย์
ค่ะ
มาศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์เก้า นี่เบิ่งแม่งนี่คือกัน
อืม
ศูนย์สามคือกัน ศูนย์แปดศูนย์สามเหมือนกัน นี่คือกัน ออกน้ำกันเช่นบัตรพิเทียน มาสองตัวล่าง
อืม
นี่มาสองตัวนี่ มันก็มีเก่าคือเขา
โอ้ลงที่เก้า
นี่คือกันนี่มาสองตัวบัตรพิเทียนนี่ก็ได้ ล่าง นี่ดิ มาใส่ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์สาม เก้าแปดกันมัก มักแปดเก้าเก้าแปด
อืม
นี่เป็นอยู่นี่แล้วบ่นี้บ่ผิดหรอกซึ่งเบิ่งยัง นี่มาสองตัวอีกก็บ่ผิดอีก นี่ศูนย์แปดศูนย์สาม นี่ นี่ก็ไม่กับเก้ากับศูนย์คือเก่าอยู่นี่ก็มีแล้ว มาเก้า มันลงศูนย์สามเนี่ยตัวนี้หลายตัวมือ
อืม
นี่ตัวนี้ให้กันนี่บ่ชัดผิดแค่มาสองตัว นี่คือกัน
ในในเลขหกตัวนี่เนาะปูเนาะ
เออนี่นี่ศูนย์สามคือเก่า
โอ้
นี่แปด ศูนย์แปดศูนย์สาม มาเก้ากันนี่
ค่ะ
แปดเก้าคือเก่า
อื
<laughs> บ่ผิดแค่หรอก
ม
นี่คือกันเลยนี่นี่สามนี่นั่นมึงยังมาสามตัวกระศูนย์เนี่ยมึงยัง
ค่ะ
อืม
สูตรตัวเดียวนี่สูตรตัวเดียวนี่สาม <laughs> ก็ผิดแค่ลัง นั่นเบิดแล้วล่ะ <laughs> นี่ดอกบันนี่ซุ่มหกตัว
ปูมาคักคักกับกับศูนย์สามนี่บ่ปู
ศูนย์สามศูนย์แปดขึ้นเนี่ยผู้ซื้อป่ะ
ศูนย์สามศูนย์แปดนะคะมาคักคัก
นี่เดียวนี่แปด ศูนย์คือเก่านี่
ศูนย์
นี่แหละจุน มาคือเก่า ผู้มาเรียกบนเดี๋ยวหกตัวมา สามตัวเจ็ดตัวมาสามตัวบน ว่าพิจจังหวัดนี่ก็ได้
อืม
เขียนเอา
ศูนย์
ประกอบเอาผู้ให้แปดตัวเดียวลักหน่วย นี่ก็นี่เลยแปดลักหน่วย เจ็ดแปด หกแปดเก้าแปด
อ๋อจับแบบนั้น
ศูนย์แปด สามแปด สองแปด
อันนี้มาบนบ่ปู
บนอย่างเดียวอยู่บ่ทัดพิจจังหวัดสามตัวมาสามตัวทุกงวดเลย
โอ้แตกสามตัว
สามตัวทุกงวดหกเจ็ดตัวนี่
อ่ะ
แต่บ่มีอยู่นี่ก็บ่ถืออีก
<laughs> ต้องมีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้า
เลขซุ่มที่บ่ถือปูหงจักอยู่หลายคนว่า
มีศูนย์มีสองมีสาม
คันบ่ติดในนี่บ่ถือเลข
อืม
คันบ่ติดในเจ็ดตัวนี่บ่ถือเลข ไฟเบามาคันบ่เขาในนี่บ่ถือเลขปูสิบอกให้
อืม
นี่เห็นบ่ปูถือศูนย์เจ็ดนี่แปดปูเอาแปดหลักร้อยบ่หั่น
ค่ะ
เพิ่นไปใส่แปดเจ็ดหนึ่งพุ่น
โอ
ว่ามันว่ามันเฮี้ยงกันเฮี้ยงโพด
้
ว่ามันอยู่นำกันอันซุ่มสามตัวนี่แหม ซุ่มสามตัวปู มัน ไปเห็นเบิ่งอยู่ตัวซุ่มสามตัว
สุดสามตัวมีโอกาสสามตัว
นี่สามตัวมาอยู่นำกันไหม
อืม
สามตัวนี่คือ มาน้ำกันนะนี่เด้ นี่ก็ปูที่แปลใส่แปดตัวอื่นบางหันแปดหลักร้อยนี่ นี่เด้
แปดหลักร้อย
มันก็มาตัวเก้านี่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  นี่แต่ว่ามีอยู่นี่ก็บ่ถืออีกนี่
อืมค่ะ
หลักหน่วยบนปูให้แปดตัวเดียวนี่มันเข้ากัน นี่กันออกใช้กันกับเจ็ดแปด ศูนย์แปด
โอ
เอาแค่กันอยู่นี่แหละ
้
บ่ผิดจังหวัดเดียวนี่ก็ได้หลักหน่วยบน กันบ่ถือยื่นติดอยู่นี่ก็บ่ถือเลขอีก นี่สามตัวนี่
ศูนย์เป็นหลักหน่วยได้ป่ะปู
ได้อยู่นี่เดียวมันมีอยู่
เป็นเจ็ดก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้
เออเออนี่ผู้ผู้มักแปดแห้ง
อ๋อ อ๋อปูชอบแปด
แปดแล้วหน่วยบน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มันเข้าหกหกตัวอยู่ชุ่มนี่ก็ได้
ค่ะ
บ่พิจารณาหมดมึงด้วยนี่เดี๋ยว
หึ
เห็นบ่มันออกมาศูนย์แปดนั่นเห็นบ่หัน
ค่ะ
นี่ก็เก้าเจ็ด
นั่น
เห็นบ่หันลงรับหน่วยตลอดเลย ถ้าบ่มีนี่ก็บ่ถือเลขอีก
อ๋อต้องมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์
เออนี่แหละลงหลักหน่วย บนอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ล่างก็ อันบอกนั่นแหละอันล่าง
ศูนย์สาม
ศูนย์สามศูนย์สามศูนย์แปดนั่นแหละ
ค่ะ
นั่นแหละมีเท่านั้นแหละ
โอ้ บนหลักหน่วยนะ มีเจ็ดมีแปดมีศูนย์นะปูเป็นไปได้เบิด
เออ เออศูนย์สามเด้อปูมักกว่าหมูหลังเด้อศูนย์สาม
อืม ศูนย์สามปูมาคัก
มักกว่าหมูเด้อปูชื่อหลายกว่าหมู
อื
โอ้
ม
ค่ะ
ศูนย์สามกับศูนย์แปดปูชื่อ
ค่ะ
ตัวร่องเนาะปูศูนย์แปด
เออศูนย์สามศูนย์แปดสองตัวเนี่ยปู
อืม
อ่า
ชื่อ
หก
มันก็มันก็ซ้ำตัวเดียวกันนี่นะ
หกแปดนี่เป็นบนบ่ปู
เออหกแปดเป็นบนนะ
อ๋อหกแปดเป็นบน
อันสามตัวนี่เลยปูปูมักตัวไหน
สามตัว
ปูปูมักมัน ศูนย์หกแปดเก้าหกแปดเนี่ย
ศูนย์หกแปด
เก้าหกแปด
อืม
ศูนย์หกแปดเก้าหกแปด
เออนี่เป็นแหละคือถ่ายคือก่อนมาย่ำไปก็ได้ตัวเก่าเนี่ย
แปด แปดอยู่หลักหน่วยอยู่แล้วเนาะปูเนาะ
เออ
อ่า
ปูออกมาปูก็เห็นหลดเนาะมันก็
อ่าค่ะปู
มันก็ที่แรกมันก็บ่หนีจากเก่าของเก่าเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
มา
ศูนย์หกแปดเก้าหกแปด
มาไล่เบิ่งคักอันศูนย์สามหลายกว่าหมู่
อ่า
อืม
นั่นแหละก็ปูสิมักศูนย์สามเอาว่าศูนย์แปดมักกว่าหมู่มาไล่คักๆมันมันมันศูนย์สามหลายฮะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ศูนย์สามนี่ตรงทุกสูตรเลยเนาะปูเนาะ
แม่นหลายฮะ
อืม
แล้วก็เน้นล่างพร้อมนะปู
ล่างของ
โอ้มันเข้ากัน ทุกสูตรแทบทุกสูตร
โอ้ย มึงยังหุ่นมีแต่ศูนย์สามหลายฮะ
อ
อืมื
หลายกว่าหมู่เลย
ม
ตัวดับดับนี่คนที่คนที่บ่ถือเลขนั่น
เอาเข่งเข่งแขนแขนเลยเนาะปู
โอ้หลายฮะ เอาศูนย์สามไม่หลายฮะกว่าหมู่
เอออ๋อ
แม่นบัดเลย
ค่ะ
อืมเอ็ดจับ
ค่ะ
ไอ้ความเน้นๆได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
แฮนบ่มื้อนี้มากับอ่าทีมใหญ่ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานแล้ว <laughs> เอาแคปภาพได้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อ นะคะเนาะแนวทาง
เนี่ยมีส่วนแหลมบ่ได้
ปู่สามแปดเฮา
ยากเลย
เข้าตลอดเด้อค่ะเด้อ นะปูที่เจ็บเขียนเน้นๆแล้วนะปูเนาะ
เออเออนั่นมีเท่านั้นแหละใจรวด ใครบ่ซื้อบ่ถือเด้อ
อืม ฮะเออ
ซื้อบ่ถูก
ผู้มันใหญ่ศูนย์สามห้ากว่าหมู่เด้อ
อุ้ยแสดงว่าปูมักตัวนี้ค่ะคักเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ไผบ่ซื้อตัวนี้
อ่า
อ๋อ
เนาะปู่
อืมกับศูนย์แปดเท่านี้แหละให้ชื่อด้วย
<laughs> ไม่ไม่ไม่
ล่างล่างอย่างเดียว
ซื้อ
เอาล่างอย่างเดียวด้วยค่ะปู่โอ้
ผู้ใดบ่ซื้อตัวนี้บ่ถือแท้พี่น้อง อืมเนาะมาคักหลายศูนย์สามพี่น้องเนาะ อืม
กวาดเด้อผู้ใดก็ได้
อืม เอาอย่าฟังซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อพิจาร
จ้าปูคะ อาจารย์ขอบคุณค่ะปูคะนมัสการค่ะ
พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับอ่าแนวทางปู
ตัวตัวบ่มีคือสองเด้อหลักหน่วย
หึ
หลักหน่วยล่างบ่มีสอง
อืม สองไม่มี
บ่นี่เด้
จ้าจ้า
อยู่ข้าง
ครับ
นี่ สองบ่มีหลักหน่วยหลักนี่ล่างบ่มีสอง
หมายถึงว่าสองบ่มาหลักหน่วยบ่ปู่
เจะเจะไปซื้อ บ่
อย่าไปซื้อ
ทั้งทิพย์ทั้งหน่วยแล้ว
อ๋อหลักสิบก็ไม่มาบ่มีสองเลย
บ่ บ่ เสียเงิน
อ๋อเลขเลขที่ไม่มาก็คือเลขสองเขียนเลยเนาะปู่เนาะ
บ่ บ่เลขสองล่างล่าง
อ๋อล่างสองบ่มา
จะไปซื้อติดสองเสียเงิน
อ๋อสองไม่มาล่างเขียนวางสี
อืม
เบิ่งดูผลเรียนนี่ปีที่สองเจ้าเดียวนี่
เนาะปู่เนาะ
โอ้
นี่เบิ่งดูแล้วนี่เห็นบ่ ดับศูนย์มันก็ออกเมื่อ สี่แหละ
สองไม่มาล่าง
ห้าเจ็ด เห็นบ่ ห้าเจ็ด
อืม
ศูนย์เนี่ยกับห้าเจ็ดเพียมันไกลกันบ่
ค่ะ
นี่คือกันศูนย์สามสองเนี่ย
อืม
ดับสอง เก้าสองศูนย์เนี่ย บ่มี ปูภาษาปูสิบ่ งวดมันออกก็สองบ่มีบ่มีมาศูนย์แต่ปูงวดเสีย
อืม
ปูกล้าท่าเลยบ่หัน
อืม
เรียกลางจะซื้อมันเสียเงินได้สองว่าศูนย์
ไม่ติดสองนะปู่เนาะ
เห็นบ่
อย่าติดสอง
เรียกล่างมันซื้อแก้ไปซื้อติดสองว่าติดศูนย์ได้ปูก็ยังบอกเลยนี่
แม่นค่ะ
เห็นบ่ออกมาเก้าสองเนี่ย
อืม
โอ้ย
เอองวดนี้ห้ามมีสอง
อ่า
นั่นเดียว
ห้ามมีสอง
นั่นเดียว
สำหรับเลขรางเนาะปูเนาะ
เรียบซื้อ เออเรียกล่าง
ต้องเป็นศูนย์สามเท่านั้น
เจ้าไปใจนั่นเดียวศูนย์สาม
อืม
เอาพี่น้องพิจารณาด้วยครับเด้อ ให้เป็นแนวทางครับผม
ตัวเดียวตัวที่บ่มา
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับผมก็มีโชคมีลาภแฟนกัน
เห็นบ่ ผู้ผู้ประกันแล้วหันออกข้อสองเห็นบ่ศูนย์บ่มาล่าง
อ่า นะขอให้มีโชคมีชัยแฟนกันนะครับเนาะสวัสดีครับ